สวัสดีครับคุณครูสวัสดีน้องๆนะครับทุกคนนะฮะวันนี้เช่นเคยอยู่กับผมนะครับครูวิทย์เบรนบาลานซิ่ง นะครับ วันนี้นะฮะเหมือนเดิมเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้เราอยู่กันในหนังสือเล่มสี่นะฮะวันนี้อยู่ในหน้าที่สิบ โอเคเนื้อหาในหนังสือเล่มสี่นะครับ หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของสูตรนะฮะการบวกลบเลขหลักเดียวแล้วก็เลขสองหลักนะครับวันนี้เราอยู่กันในเรื่องของสูตรฐานผสม นะฮะอยู่ในหน้าที่สิบ โอเคนะครับ หลักๆในหน้าที่สิบนะฮะเดี๋ยวจะแยกออกเป็นสองส่วนด้วยกันที่ต้องทำก็คือส่วนแรกเลยนะครับก็คือ รูปแบบแบบฝึกหัดนะครับส่วนที่สองก็คือแบบกล่องฝึกนะครับ เน้นย้ำนะครับสำคัญที่สุดหน้านี้อยู่ตรงนี้นะครับให้เด็กๆได้ฝึกในส่วนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย เสร็จในกล่องแล้วก็เดี๋ยวค่อยขยับไปทำเรื่องของแบบฝึกหัดนะฮะ กล่องทั้งหมดนะครับหลักๆเรื่องฐานผสมนะฮะ จะแยกออกเป็นสี่ตัวนะครับตัวที่หนึ่ง สังเกตเห็นเลยก็คือกล่อง A คือเก้า B แปด C เจ็ด ส่วน D ก็จะเป็นหกนะครับซึ่งหน้านี้นะฮะเป็นฐานผสมมีทั้งบวก แล้วก็ลบนะครับอ่ะมาเดี๋ยวจะทำในกล่องก่อน โอเคก่อนจะเริ่มทำนะครับ ทุกคนนะฮะโน้ตเอาไว้เลยนะครับว่าให้ทำ กล่องละ สิบครั้ง นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวทำยังไงอ่ะมาดูกันก่อนอื่นเลยจับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซตศูนย์หนึ่งสองสาม ข้อที่หนึ่งครับ บวกห้าบวกเก้านะอ่ะบวกห้า บวกเก้าไม่ได้ทำไงก็บอกว่าให้บวกสี่ลบห้าบวกสิบบวกสี่ลบห้าบวกสิบเซตสิบสี่ เอาใหม่บวกห้าบวกเก้าไม่ได้บวกสี่ลบห้าบวกสิบ เซตบวกห้า บวกเก้าบวกห้า เก้าห้า เก้า แบบนี้ฮะสิบครั้งเพื่อฝึกยังไงฝึกความแม่นยำนะครับในเรื่องของสูตรต่อไปกล่อง B ครับมาห้าบวกแปดนะ บวกห้าบวกแปดไม่ได้ทำไงครับบวกสามลบห้าบวกสิบบวกสามลบห้าบวกสิบ บวกห้า สามลบห้าบวกสิบบวกห้าบวกแปดเซต แบบนี้ครับ เสร็จแล้วสิบครั้งไปกล่องถัดไปบวกหกบวกแปดเอาบวกหกก่อนบวกแปดไม่ได้บวกสามลบห้าบวกสิบเซต อ่ะโทษทีบวกหก บวกแปดก็ แบบนี้ไป ให้ครบสิบครั้งแล้วก็ไปกล่องถัดไปอ่ะมาดูกล่อง C ต่อบวกห้าบวกเจ็ดนะบวกห้าก่อนบวกเจ็ดไม่ได้ทำไงครับบวกสองลบห้าบวกสิบบวกสองลบห้าบวกสิบเซต กล่องที่สองหกบวกเจ็ดนะบวกหกก่อนบวกเจ็ดไม่ได้ก็สองลบห้าบวกสิบ บวกหกบวกสองลบห้าบวกสิบแบบนี้ให้ครบสิบครั้งแล้วก็ไปขยับไปกล่องถัดไปครับบวกเจ็ดแล้วก็บวกเจ็ดเอาบวกเจ็ด บวกเจ็ดไม่ได้ก็ สองลบห้าบวกสิบ ครบสิบครั้งก็ขยับไปกล่องถัดไปอ่ะกล่อง D ต่อรอบนี้จะบวกหกมีห้าแล้วก็หกนะอ่ะบวกห้า บวกหกไม่ได้ทำไงบวกหนึ่งลบห้าบวกสิบ ครบสิบครั้งก็ขยับไปทีละกล่องทีละกล่องไปนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับหน้านี้นะครับเป็นเรื่องของสูตรฐานผสมนะมีทั้งบวกและก็ลบอ่ะมาเมื่อกี้บวกเสร็จแล้วนะนะครับเน้นย้ำว่าให้ทำกล่องละสิบครั้งนะครับแล้วค่อยขยับไปกล่องถัดไปนะครับต่อไป กล่อง E นะครับจะเป็นลบเก้านะครับ อ่ะมาลองดูสิบสี่ จะลบเก้านะครับไม่มีเก้าให้ลบเขาบอกว่าลบเก้าทำไงลบสิบบวกห้าลบสี่ลบสิบบวกห้าลบสี่ เซตห้า เอาใหม่สิบสี่ เอาใหม่ สิบสี่ลบเก้าครับ แบบนี้ครับครบสิบครั้งก็ขยับไปกล่องถัดไปอาจจะลบแปดนะครับอ่ะสิบสาม ลบแปดทำไงเขาบอกลบแปดก็ต้องลบสิบบวกห้าลบสาม สิบสี่ครับลบแปด แบบนี้นะครับต่อไปกล่อง G ครับสิบสองลบเจ็ดอ่ะสิบสองลบเจ็ดไม่ได้ทำไงครับลบสิบบวกห้าลบสองแบบนี้นะครับ สิบสองลบเจ็ด เซตสิบห้าต่อไปสิบสามดูอ่ะสิบสามลบเจ็ดทำไงลบสิบบวกห้าลบสอง เซตสิบสามลบเจ็ดก็ลบสิบบวกห้าลบสอง สิบสี่ครับลบเจ็ดก็ลบสิบบวกห้าลบสองแบบนี้เซตเจ็ดกล่องสุดท้ายนะครับกล่อง I นะครับลบหกอ่ะสิบเอ็ด ลบหกทำไงลบสิบบวกห้าลบหนึ่ง เซตห้าสิบเอ็ด ต่อไปสิบสองครับ ลบหก แบบนี้ให้ครบนะฮะให้ครบสิบกล่อง ให้ครบทุกกล่องนะครับกล่องละสิบครั้ง เสร็จแล้วก็ให้น้องๆขยับไปทำในเรื่องของแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดนะครับมีทั้งหมดสี่สิบข้อนะครับเดี๋ยวสาธิตทำให้ดูสักสิบข้อนะฮะอ่ะมาทำยังไงลองดู นะครับคุณครูอาจจะเพิ่มเติมก็คือจับเวลาด้วยก็ดีนะนะครับในการกระตุ้นนักเรียนแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเน้นหลักๆให้เน้นตรงนี้ให้จบนะกล่องละสิบครั้งนะครับแล้วค่อยให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดแต่ถ้าให้ดีกว่าอีกคุณครูครับ ฝึกกล่องละห้าครั้งก็ได้นะครับฝึกห้าครั้งยังไงอ่ะยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งบวกห้า สองลบหก แปด ห้า สองลบหก แปดเซตห้า สองลบหก แปดเซต ห้า สองลบหก แปดเซตแบบนี้ฮะให้ครบสิบครั้ง นะครับอ่ะมาเดี๋ยวทำสิบข้อแรกที่เหลือนะครับไว้ไปฝึกเองนะครับอ่ะมาข้อที่หนึ่งครับบวกห้าบวกสองลบหกบวกแปดเซตเก้า ข้อที่สอง หก สามลบเจ็ด ห้า หก สามลบเจ็ด ห้าเซตเจ็ด ข้อที่สามครับหนึ่ง เก้า สาม แปด หนึ่งบวกเก้าไม่ได้ลบหนึ่งบวกสิบบวกสามได้บวกแปดไม่ได้ทำไงแปดคู่กับสองอ่ะลบสองบวกสิบเซตยี่สิบเอ็ด ต่อไปข้อที่สี่ครับสาม บวกแปดไม่ได้ลบสองบวกสิบบวกสามได้ไหมได้บวกเจ็ดไม่ได้ทำไงลบสามบวกสิบเซตยี่สิบเอ็ด ต่อไปข้อที่ห้าครับสี่ เจ็ด แปด หก ห้ามาบวกสี่บวกเจ็ดไม่ได้ลบสามบวกสิบบวกแปดได้ไหมได้บวกหกได้ไหมครับไม่ได้หกคู่กับสี่อ่ะลบสี่บวกสิบเซต ยี่สิบห้า ต่อไปข้อที่หกครับสามเอาตัวที่ห้า สามลบหก เจ็ดนะห้า บวกสามลบหกบวกเจ็ดเซตเก้า ต่อไปข้อที่เจ็ดครับเจ็ด ห้าลบเก้า เก้าอ่ะเจ็ด บวกห้าไม่ได้ลบห้าบวกสิบ ลบเก้าไม่ได้ลบสิบบวกหนึ่งบวกเก้าได้ไหมไม่ได้ครับลบหนึ่งบวกสิบเซตสิบสอง ต่อไปข้อที่แปดครับแปด สามลบเจ็ด ห้าอ่ะมาแปด บวกสามไม่ได้ครับสามคู่เจ็ดลบเจ็ดบวกสิบ ลบเจ็ดไม่ได้ลบสิบบวกสามแล้วก็บวกห้าเซตเก้า นะครับต่อไป เก้า หนึ่งลบแปด หกอ่ะมาเก้าบวกหนึ่งไม่ได้ลบเก้าบวกสิบต่อไปลบแปดลบสิบบวกสองแล้วก็บวกหกเซตแปด ข้อสุดท้ายครับบวกเก้าบวกสองไม่ได้ครับลบแปดบวกสิบ ลบเจ็ดไม่ได้ลบสิบบวกสามแล้วก็บวกห้าเซตเก้าโอเคเรียบร้อยนะครับที่เหลือนะครับอีกสิบอีกสามสิบข้อไว้ไปฝึกเองนะนะครับหลักๆอย่างที่ผมบอกว่าหน้าที่สิบเน้นที่สุดนี่คือเน้นในส่วนนี้นะครับโอเคขอบคุณนะครับทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้สวัสดีครับ